ที่สำนักงานสรรพสามิตศูนย์ราชการใหม่ตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองปราจีนบุรี นายนิติพัฒน์ทรงเนติชวลิต
ก็การสนธิกำลังร่วมกันระหว่างกอรมนโดยกอรมนจังหวัดปราจีนบุรีฮะโดยพันเอกปิยะ
สรรพสามิตพื้นที่ปราจีนบุรี ได้กล่าวสรุป ถึงการร่วมบูรณาการกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดฉะเชิงเทรา
ป้องกันศรีฮะแล้วก็ กอรมนฉะเชิงเทราด้วยครับการเข้าร่วมกัน
หลังเข้าตรวจยึดบุหรี่และไวน์หนีภาษีได้ที่ศูนย์ไปรษณีย์ในอำเภอกบินทร์บุรีตรวจเช็คประเมินมูลค่า
สืบสวนจับกุมครั้งนี้
รวมค่าปรับมากกว่าเจ็ดสิบห้ากว่าล้านบาทนั้น ตามที่ดร.เอกนิตินิติทัณฑ์ประกาศอธิบดีกรมสรรพสามิต ได้มีนโยบายให้เร่งรัดการปราบปรามสินค้า
เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดซอง
ที่มิชอบด้วยกฎหมาย
สุราไวน์เป็นไวน์ไวน์ต่างประเทศสองร้อยสี่ขวด
ตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
น้ำสุราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าขวด
ภายใต้การอำนวยการของ
ค่าค่าภาษี
นายอัครรุต
ยาสูบประมาณสี่ล้าน
สนธยานนท์ที่ปรึกษาด้านการพัฒนาและบริหาร
เก้าแสนกว่าบาท ประมาณการค่าปรับ
การจัดเก็บภาษี นายละอองแก้วสีช่วงผู้อำนวยการสำนักงานสรรพสามิตภาคที่สอง
เจ็ดสิบสี่ล้าน แล้วก็ ไวน์ ภาษี
ได้สั่งการให้นายอนันต์วงศิลป์
สี่หมื่นภาษีสุราภาษีไวน์สี่หมื่น
ผู้อำนวยการ ส่วนตรวจสอบป้องกันและปราบปรามพร้อมสายตรวจ
เศษ ประมาณการค่าปรับหกแสนบาท
สำนักงานสรรพสามิตภาคที่สอง
รวม ทั้งสอง
และนายนิติพัฒน์ทรงเนติชวลิต
รายการ สุราและยาสูบนี่ก็ประมาณการ
สรรพสามิตพื้นที่ปราจีนบุรี
ประมาณค่าปรับประมาณเจ็ดสิบห้าล้านบาท
พร้อมสายตรวจสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ปราจีนบุรีร่วมกับ
แล้วพอจะมัดตัว อันนี้ยังไม่ทราบเลยครับเพราะเนื่องจาก
สายตรวจสำนักงานตรวจสอบป้องกันและปราบปรามกรมสรรพสามิต
ที่ส่งมาแล้วก็ยังไม่มีการระบุเลยว่าส่งจากใคร
พร้อมชุด
ส่งจากที่ไหนมีแต่ชื่อผู้รับอย่างเดียว
เครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ สนธิกำลังร่วมกับกอรมนจังหวัดปราจีนบุรีนำโดยพันเอกปิยะ เกียรติอมรเวชรองผอ.กรมนจังหวัดปราจีนบุรีและกรมนจังหวัดฉะเชิงเทรานำโดยนายสุภรักษ์ เสนวงศ์จ่าสิบเอกณัฐพลแก้วประเสริฐเข้าทำการตรวจสอบกล่องพัสดุบรรจุสินค้าซึ่งบรรทุกมาในรถขนส่งไปรษณีย์ทะเบียน ห้าสามหกสองห้าหนึ่ง กรุงเทพมหานครณ ศูนย์การคัดแยกไปรษณีย์กบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี โดยมีนายธนาพงษ์ระดมยศตำแหน่งหัวหน้าแผนกระดับแปด
คือคือสายแจ้งแต่ทราบว่าทางชายแดนครับชายแดนสระแก้วปราจีนต่อเนื่อง
รักษาการผู้ช่วยหัวหน้าศูนย์ไปรษณีย์กบินทร์บุรี ร่วมเป็นพยานในการตรวจสอบ
เอ้ยไม่ใช่ไปไม่ใช่ ชายแดนสระแก้วจันทบุรีอ่าคือสายแจ้งมาแบบนั้น แล้วเราก็ทราบว่าเขาส่งทาง ขนส่งทางไปรษณีย์อ่าฮะ
สินค้านี้จะกระจายไปทั่วประเทศหรือทั่วภาคตะวันออกหรือทั่วจังหวัดอะไรยังไงไหม
อุ้ยหลายจังหวัดนะครับเกือบทั่วประเทศเลยเพราะเท่าที่ดูหน้าหน้ากล่องเนี้ย มันทั้งหมดสินค้าของไปรษณีย์เมื่อคืนเนี่ยทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบหกชิ้น ที่เราแกะมาเนี่ยก็คือทางไปเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ก็จะยิงบาร์โค้ดของ อี เอ็ม เอส ได้ทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบหกชิ้น ไปหลายจังหวัดมากครับ
ใช้เวลาในการแกะรอย เป็นยังไงนาน
อายุประมาณสองถึงสี่เดือนนะสองผมว่าประมาณสองเดือนถึงสี่เดือนนะที่แกะรอยได้ รายเนี้ยครับ
ครับมีข้อเพิ่มเติมหรือข้อเสนอแนะอะไรยังไง กับประชาชนหรือ หน่วยงานอะไรต่างๆยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็คือถ้าประชาชนก็จะฝากอย่าไป สนับสนุนสินค้าที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเลยครับเพราะรัฐก็สูญเสียรายได้และอย่างของเราก็ไม่ทราบว่า ของมันดีไหมมันจะเป็นอันตรายไหมบุหรี่หมดอายุหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นครั้งแรกของใน ภูมิภาคเราหรือว่าครั้งที่เท่าไหร่
อันนี้คือพอดีผมเพิ่งเดินทางมารับตำแหน่งได้หนึ่งสัปดาห์
โอ้ครับ
ก็คือเป็นคดีแรกเลย
ครับ ครับขอทราบชื่อและตำแหน่งท่านด้วยครับ
ครับผมนายนิติพัฒน์ ทรงเนติชาวลิต สรรพสามิตพื้นที่ปราจีนบุรีครับ
ครับท่านครับครับขอบคุณท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
มานิตสงับกุลรายงาน ทองสุขและณัฐนันท์ถ่ายภาพ จากจังหวัดปราจีนบุรีครับ
อันนี้ดีกว่า โอ้ เนี่ยเป็นว่า